มาเดินงานเกษตร กำแพงแสนโอ้โหนี่จัดสวยงามมากนี่กล้วยไม้ครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม นิทรรศการจัดสวนกล้วยไม้
กล้วยไม้นานาพันธุ์เลย
เอ็กซ์โปปี สองพันยี่สิบสี่
อือหือจะชม
นะครับ ท่านใดที่รับชมกล้วยไม้เสร็จแล้วสามารถมาซื้อ
อ๋อเขาเอาขุยมะพร้าวมารองไว้ข้างล่าง
ขออภัยครับท่านใดที่เยี่ยมชมกล้วยไม้เสร็จแล้วอยากได้กล้วยไม้ไปตกแต่งที่บ้านของท่าน
นี่ขุยมะพร้าวครับมารองไว้ข้างล่างให้มันชื้น
สามารถมาซื้อได้ทางโซนด้านในเลยครับ
นี่
มีไม้ติดชั้นปีที่หนึ่งขอให้บริการทุกท่านอยู่นะครับ และทางโซนด้านหน้านั้น
อืม
จะมีการขายต้นกล้าพืชผักสวนครัวและไม้ดอกนะครับต้นละสิบห้าบาทเจ็ดต้นร้อยท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ทางด้านหน้าได้เลยครับ
เอ้ย
และทางด้านหน้านั้นยังมีการขายข้าวแตนน้ำแตงโม
ได้ไอเดียแล้วดิ โอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้
เครื่องดื่มต่างๆและ เครื่องดื่มต่างๆและแคคตัสนะครับ
พอจัดสวนเขาหามฟรีเลยอ่ะ
ท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ทางด้านหน้าเช่นกันครับและทางโซนด้านในนั้นยังมีการขายก้อนเชื้อเห็ดก้อนละสิบบาทสิบก้อนแถมหนึ่งก้อนนะครับท่านใดสนใจสามารถมาสอบถามได้ทางด้านในนะครับได้เลยครับ และขอความกรุณาจากทุกๆท่านนะครับ
อือหือดูก็จัดสวนสวยๆ
งดสัมผัสงดจับกล้วยไม้และอย่าเหยียบมอสทางด้านล่างนะครับ และขอความกรุณานะครับขอให้ทุกท่านนั้นโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดในบริเวณที่จัดนิทรรศการกล้วยไม้นะครับ ทางเราได้เตรียมถุงขยะไว้ตามจุดต่างๆแล้วขอให้ทุกท่านนั้นทิ้งขยะตามจุดต่างๆที่เราได้เตรียมไว้ให้แก่ท่านนะครับ อะไรในวันที่สิบธันวานั้นเราจะทำการขายกล้วยไม้ที่เป็นซุ้มอยู่ทางด้านหน้าท่านใดสนใจอยากซื้อกล้วยไม้สวยๆที่เป็นซุ้มทางด้านหน้านะครับสามารถมาซื้อได้วันที่สิบธันวาครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
นี่แหล่งที่เขา ขายวันที่เท่าไหร่นะ
ธันวาครับ
สิบธันวาเฉพาะกล้วยไม้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ครับที่อยู่ทางโซนหน้าครับ
โซน
ที่อยู่บนราวไม่ขาด
โซนหน้าที่ว่าจัดแต่งงั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ขายยังไงอะ
อันนี้ไม่รู้ครับต้องถามอาจารย์ครับ
แต่รู้ปีที่แล้วก็ทำแบบนี้ไหม
เขาจะปลดลงมาขาย ใช่ครับทำแบบนี้ครับ
แล้วปีที่แล้วรู้ไหมว่าเท่าไหร่
ผมไม่ได้มา
ประมาณประมาณ สิบบาท
น่าจะน่าจะเกินนะครับ
เกินเหรอ
ใช่ครับ ผมว่าผมบอกว่า
แล้วแล้วแล้วนี่ไปรับมาจากไหนอะรับจากสวนเลย
ใช่ครับ
สวนที่ไหน
ต้องถามอาจารย์
อ๋อเหรอไม่รู้สักอย่างนึง
พอดีผมเป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งครับ
<laughs> จะหลอกถามหน่อยจะได้ไปรับมั่ง <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ โฆษณาไปจะได้ฟังด้วย โฆษณาไป นี่ฮะท่านผู้ชมโอ้โหวันที่สิบเขาบอกสิบธันวาเนี่ยอ่านจบ ที่นี่ไม่ที่แขวนนะ ที่แขวนนี่คือเอามาประกวด อืม โอ้โห อันนี้ก็โชว์โชว์ นี่รางหนึ่งเขาเขียนเลขหนึ่งไหม
ขอความกรุณาอีกครั้งนะครับงดสัมผัสงดจับกล้วยไม้นะครับ
รางวัลยอดเยี่ยม
ขอความกรุณาอีกครั้งนะครับ
รางวัลยอดเยี่ยม
งดสัมผัสงดจับกล้วยไม้นะครับ
รางวัลยอดเยี่ยม
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ไม่จะจับต้นไม้นี่จับรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสวยงาม โอ้ดอกอะไรเขาเรียกแวนด้าไหม โอ้โห ไปไปนู่นดีกว่าไป ไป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 นู่นดีกว่า อืม อืม อืม
ต้องหาต้องหาต้นไม้ที่ชอบน้ำอะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นท่านผู้ชมนี่คือ
แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ เราก็จะ อ่าถ้าใบขาดนะคะถ้าใบมันขาด
นี่อีกส่วนหนึ่ง
พอมัน
ส่วนนี้ประกวด
ใบมันเริ่มชำรุด ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร พอมันมีแผลฉีกขาดอะค่ะ พวกเชื้อราเชื้อโรคอะค่ะ มันก็จะเข้าทำลายได้ทันที อ่า มันก็เลยอย่างที่บอกอะว่ามันมันมันมีอยู่สองประเด็น ถ้าใบเราผิดปกติอะค่ะ
อันนี้ให้ความรู้ครับ
มันเริ่มจากการที่ใบอะเกิดการชำรุด ซึ่งชำรุดเนี้ยชำรุดมาจากแมลง หรือชำรุดมาจากขาดธาตุอาหาร และอีกอีกอันหนึ่งพอชำรุดเสร็จ ตัวเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยค่ะโรคก็มาซ้ำอีกทำให้เกิดแผลหรือว่าอาการที่มันผิดปกติเยอะขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะต้องอ่าระวังถ้าในกรณีที่ต้นไม้